อีก เฮ้ย มันมาอีกแล้ว จะบ้าเหรอ แค่ 7,230 สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจเจคนสวยคนหนึ่งคนดีคนดังคนเดิมอีกแล้วนะคะวันนี้ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงอีกเหมือนเคยกับช่องฉุยฉายสายปั่นปั่นแหลกปั่นลานปั่นให้ดูปั่นให้ไวปั่นได้ให้ล้านหนึ่งโอ้ my god นะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เจเจพาไปเล่น เกม Phoenix Rises นะคะซึ่งเจเจเคยเล่นไปแล้วบ้างนะคะแต่ก็ไม่ค่อยเล่นบ่อยอ่ะวันนี้เจเจขอพาไปเล่นเลยนะคะ มีทุนอยู่ 5,000 บาท มีทุนอยู่ 5,000 บาทสำหรับวันนี้ มีทุนอยู่ 5,000 บาทสำหรับวันนี้นะคะ มีทุนอยู่ 5,000 บาทสำหรับวันนี้ เบ็ดละ 40 เริ่มเลย ขอให้มีไข่แดงๆ 5 อันสำหรับ free spin รอบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะยกมือไหว้หนวดท่วมหัวเลยขอให้มันจงบังเกิดแก่เรานะคะ ไว้เมื่อกี้ปังนะ ยังไงว้ายด้านนี้สวย270 บาท วันนี้จะได้เงินมาเท่าไหร่วันนี้จะได้เงินมาเท่าไหร่ว่ากันไปยาวๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยังไง พี่ไข่แดงไม่มาเลยหรอพี่ไข่แดงไม่มาเลยหรอ อย่าให้ต้องรอเกอร์อย่าให้น้องรอเกอร์นะคะ240อีกแล้ว อ่ะ ยังไง ยังไง360นะคะ อยากได้ free spin หน้าไม่ได้หรอได้ไหมขอได้ไหม นะคะคุณผู้ชม อ่ะ free spin ต้องมาแล้วนะ free spin รอบนี้ต้องมาแล้วนะ เดี๋ยวเงินจะหมดเด้อคุณผู้ชมค่ะดูสิ ดูว่าทำกับเจเจสี่งงไม่ไหวอะไรยังไงไม่บอกไม่กล่าว ยังไง มาค่ะเพิ่ม auto อีกที80ทีไปเลย ปั่นให้มันตายกันไปข้างหนึ่งเลยคุณผู้ชมค่ะ ว้าว big win มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ เท่าไหร่ 1,500 บาทมา mega win มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ super mega win มาแล้วค่ะ 2,400 บาทยั่วค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเลย มาเลยไหลมาแล้ว มันเริ่มไหลมาแล้วเขาเริ่มแจกเราแล้วอุ้ยเสียดายมากเคยเม็ดเดียวเองอะงง มาเลย180มาอีก โอ้170นะครับคุณผู้ชมขา อ่ะ ว้าว มาแล้วค่ะคุณผู้ชมขา free spin นะคะ12ทีเริ่มเลยรอบแรกของเรามาแล้ว ขอให้เป็นความปังเท่านั้น ขอเป็นความปังเท่านั้น ยังไงอ่ะงงไปหมดแล้ว เฮ้ย free spin นี่ก่อถามจริง มันเกินไปป้า มันเกิดขึ้นแล้วค่ะกับ free spin โซ free spin อีก ซ้อนทับกันไม่ไหวเอ็กซ์ต้าว่ากันซ่าคุณผู้ชมค่ะ มาเลย มาอีก เฮ้ย มันมาอีกแล้วจะบ้าหรอ เฮ้ย 2,800 บาทคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะ เฮ้ยงงว่าเป็นไปได้ยังไง มาแล้วมาอีกเงี้ยหรอ นะคะคุณผู้ชม 1,620 บาทว้าว คูณ20เหรอว่า240 บาทยั่วไปต่อ มาต่อเลยอย่าได้หยุด มาอีกอย่าได้หยุด มาอีกสิคะพี่สาวมาอีกเลย เฮ้ยทำไมเงียบแล้วว่า ทำไมเงียบแล้วว่า280เหลืออีก6ครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมขา คูณ31แล้วว่าอีดอกเวอร์มาก อีเกมนี้ทำกูอึ้งทำกูตะลึงไม่ไหวอ่ะ3ทีสุดท้ายไม่ได้เลย ยังไงไม่ได้เลยครั้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมขาโอ้ย ท่านให้แค่ 7,234 บาทโอเค ไปต่อเลย ไปต่อเลยหวานหวานไปต่อเลยหวานหวานมาเลยนะคะ มา มามา หิวหิวหิวอย่าหิวหรือเปล่ายังไง อ่ะ ยังไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนะคะคุณผู้ชมขา มาแล้วยังไงเลย ยังไงมาได้เรื่อยๆเลย ว้าว auto 50 ทีอีกหนึ่งรอบ
Okay.
ขอเข้า free spin ได้ไหม ขอเข้า free spin ได้ไหม ขอเข้า free spin ได้ไหม ให้ไม่ให้พูดมาเลยดีกว่าจบๆกันตรงนี้นะคะหวานๆช่ำๆกันไปเลย โอ้โหไม่ไหวนะคุณผู้ชม เสียทีละ40ได้ทีละ100อย่างเงี้ย อีดอก อ่ะ ยังไง ยังไง โอ้ย free spin ไม่มาเลยหรอถามจริง ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้ล่ะหาคุณผู้ชมขาบ้าบอ มา อีก50ทีพอละ ดวงเราขอฝากไว้ที่50ดวงเราขอฝากไว้กับดวงนี้กับอันนี้แค่50ทีหนึ่งแค่นี้พอ อ่ะ เพลงก็โจะมากเพลงก็มันมากอีดอกงงไม่ไหว อ่ะ 3 2 1 free spin มากับกูเดี๋ยวนี้จงบังเกิดมาให้กูบัดเดี๋ยวนี้อีเหี้ย มาเถอะขอร้องมาเหอะ นะคะ นะคะมาเถอะตอนที่กูจะจนไปมากกว่านี้อีเหี้ยเอ้ย มาค่ะ มาเอก เพิ่ม bet มันไปเลย bet ละ80 auto อีก30ทีไป ยังไง ยังไงมาไม่มา มาไม่มา รอบสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมค่ะขอพูดจริงๆว่านี่คือรอบสุดท้ายของเจเจแหละพอละ free spin จงมาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ กูบอกให้มานับ1นับ2นับ3โอเคมาพอดีมาพอดีแบบพอดีพอดี12 free spin เริ่ม โอ้ยฉ่ำนะ ฉ่ำมากโอเค 1,440 อะไรอ่ะให้แค่นี้จริงเหรอ โอ้ยเกินไปปะ ให้หน่อยไปปะ อีก3ครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมขามาเลย มารอดูกันเลยนะคะ เฮ้ย 1,912 บาทโอเคคุณผู้ชมค่ะทุน 5,000 เราได้มา 9,700 เท่ากับว่าเราได้กำไรมา 4,700 โอเคไม่เป็นไรวันนี้ PG Slot Wallet PG Slot แตกง่ายง่ายคุณผู้ชมค่ะขอลาไปก่อน ไปเล่นกันได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นเคยแล้วกลับมาพบกับฉุยฉายสายปั่นช่องนี้ช่องปังอีกแน่นอนไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ